Ngocai đào đây. Ngocai đào nha Sam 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 3 Sam À Sam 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 đi Sam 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 สุดยอดเลยเนาะสบายดีได้เด้อโอ้ขาดเฉยพี่น้องเลยอันนี้สุดยอดสุดยอดเลยนอ้องนงถือทองเยียบเลยพี่น้องเค์จอดจอดอะไรนี่มียัางนี่เช็ดสผ้ากันเห็ดมยัางนี่ไอ่ไม่ใช่พี่นงค์ตั้งจานวะว้าตั้งเป็ลี่ยนหม้องตั้งเป็นหม้อ้ะไเคยตั้งบม้ บางข้าง e> ้งก็ได้บางข้างก็ได้ตั้งจานมันก็จังยากแน่แล้วเนาะใช่มือเบาหน่อยนึงโดยต้องมือหนักนี่บ่ได้ต้องหาสัญญาณหอดแล้วเนาะบุญใส่บุญคว้าได้เพียงเท่านี้ข้ามันใจห่อน um ี่ก็บ่ได้อีกใจเย็นๆเดี๋ยวน้องหลานไปเบิ่งทางพุ่นก่อนพียงเท่านี้คนเห็ดอนห่านตอนแล้วได้เด้อไปเบิ่งพคนคุดก่อน ก็ข้อหอดอาแผนกได้แล้วเอาไ,ไปพา้างนอปมามาัมน,นี้ไดหลายรูปแล้วน,นี่ตรวจจาดอะไรนี่เดี๋ยวให้ยบอลเล่เพื่อนับคนก่อนบอลเล่นับมองดูคนนะ่ะมีมีจักคนนี่สอง สี่ย่างเลืนึงกุเร่โฉสี่คนสี่คนบ่ข้างในเด้อน้องหล่าซื้ออันเอฟลอ้อยบ่มาให้ได้นีู่้ไหสี่คนว่าฮ่าเจ็ดสี่อยู่เป็นอันสี่คนหกคนอ่าเดียวว่าลืมนับเจ้าของเจ้าของไม่ได้กินไหนครบหน้าหกคนเนาะโอเคเดี๋ยวน้องหล่าจะออกไปห้านก่อนพี่น้องเยออกไปซื้ออ่าเครื่องดื่มมาให้เพป็นก่อนเครื่องสู้กำลัง เดี๋ยวจะกลับมาหายผืนสูบก่างก่อนพี่น้องกบพอผืนมีแห้งในจัะหน่อยคุดอ่าคุ้มพี่น้องเลยอ่าอ่าพี่น้องเลยมาแล้วบาทนี่เนาะซื้อมาพี่น้องเลยหาน้องเต่าคือสีโบดิกินดอกพี่น้องเอ็นลอยเอาน้องเต่าน้องเงาว่าเอ็มนลอยรือว่าบอลชอบกินน้ำสีเงาะสีม่วงน้ำอมุ่วน้ำอมม่วงเพราะว่าน้องเต่ามันสีบดิกินอยู่แล้วพี่น้องเลย ดยเอา้าเลือกเอาคนนึงนีป่ะกูแมนเอี่ดีเอเ็ม <c oughs> อลอยไปหายห่ายเพื่อนลอยนี <c oughs> ย่ไปหายทางง่ายๆเพื่อนกูฝกลังเศร้าเมื่ออยู่ <c oughs> เาหลุม <c oughs> นี้ลอาวันนี้ก็ลอยแล้วอ้า อ้าสบายดีเด้อบุษบุญชูขุนบ้าดี้ว้าวเลือกเด้อบัดนี้เนาะเครื่องไม้เครื่องสู้กำลังบ้านย่านทีมงานเงานอนอ่ะนะย่านทีมงานเงานอนพี่น้องเอย่าให้ทางบ่าวพอดเป็นคนแจกก็ได้ใจเด้อเฉยละโอ้ยทางบ่าวพอดเพื่อนเอาฮ่าฮาพอดขวดพอดุดขวดใจเด้อน่ะ Bây giờ qua đây, này cả, Bây giờ đào. nó là sư với lẽo. kín con thì đông này, phân nho chìm Cần chung xuống nè. Á, tưởng nó tuần này. Sáng Chôn đi. Hết này. Chôn. Chôn kéo Chôn chôn

โอ้น้องดาวน่ะเออใหลดาวนับดาวด้วน้องดาวหนงคินี่เลียวหางผมอยู่เลียวหาลุมอยู่แสดงบริคุตนมู่ะนี่นัไ้ได้นี่บริคุตนะกัอย่างมาโอ้ยพอแล้วอนยังเรียวหาอยู่แลดีดีบ้าเนาะพอแร้จะได้ไม่จไปต่อแล้วลเอาทั้งนเดี๋ยัคงบุบุ หนังมาเศร้าเมือ่อยเป็นอะไรมันเด็ดลงเลยพชคลิปการทีล่ลงอะไรเจ้าเคยเห็นแล้วนะจบปะไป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 เสิร์ยต่อแล้วเป่าแบบท้อนเอามันแล้วเนาะยังมันคำไฟบุนีไฟเนาะป้าป้า โวัวกูดไปง้อปะอะไรอะไรวัวชับนิสัยเหรอแฝดแม่แมแม่เอ้ยเพื่อนหาเพืพ่อนหาหาแฝดงออมนี่วะะาแฝดทางใก็เป็นไรแฝ่แม,ม่ฮะมุดเลยพี่น้องไอ้ต้นแบกม่วงตอนนี้กระตัด ตัดบอรสองต้นเลยลุมงพอดีบอลนี้เลยซึ่งไปพุ่นเดะตัวอะไรก็ใช้หมวกใช้กุ๊บเลยนี่บอหอนบอดาอ่ะนักสู้เนาะเอาสููๆสนะ เบื่งตด้อ่ไรเด้อส่งถอยสังถยทองผู๋ตั้งจานอีกได้วันบคือเลยนะถ้วยยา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 ตั้งจานเคี่ยอีกแต่เไม่ใช่เบิ่งช่องเจ็ดไม่ได้哈อันยังด้วยอันยังาชุบช่างมากด้วย xin học gồm học năm lìa đấy chưa biết chân được biết chân lưỡi hai chân แล้วไปปูนได้ไหมฮะปูนกมังนีแล้วก็ชาวเสียบเสานี่ยเขาฝังเนี่ยดูแลเสียบปูเสียบเสาเนี่ยมีแต่คนเนาะก็แผ่งก็ซีมกันก็พุ่ก็ซีมกันซีมบดสาดถี่คนมีแต่คนทิมเนาะเมื่อป้าเปแล้วหนีไปเลยหนีไปเลย ยังย <that> ังบนีย <that> ังไเออยังจะผัวหางลูกชยังอ่ะไอไอ้ผัวหางลูกชอมันใุ๊กนันโอ้คนนี้วะโอ้โตเมียทีคนนี้ผัวหางมาสิได้วะนี่ไ้คนที่ใส่สื้อัวหนามวคนที่ไสุ่ดจับจวนนะบ่ฮะ này <laughs> ừ, gặp mà Ăn cái nhau cứ nhau đi ừ, ăn kè nhau đúng đi lên, hàng cũng toang lại tắm nỉu nhau, phên hàng ừ, cầm lên, mấy gọi mẹ bác ừ, cổ hàng mẹ bác ừ đứa

để mình sang à, thổi thong con và phân tích bung thong này ô, ô tang chan đi ô sợ à, nhỏ này kịp hôm nay anh anh tăng anh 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 À anh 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 tăng anh anh mi anh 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 Hang bằng được nóng nóng nặng cháo cái thong ở trong chinette cái căn lưỡi bắp chai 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 bắp bắp chai bắp

Ủa wow, đây theo ai Wow Đây đây thầy thoang đứa Mà mà đứa mà lệ Sao chắc lọc này bye Tay Ok Wow ได้เลยพี oh. so out, like, right. yes. ่น้องเงยนี <S <s nah. ่อ้โหย่มเลยนี่น้องหลาโโป้เห้เลยเก่งเก่งน้องลาดนี่อเชีพเลยนีโอ้ถือว่าเติมหนึ่งนะตั้งจานได้ต้องใจนิ่งอีกนี่ได้เสยนี่โอ้โนี่เสียงเสียงเลยเนาะทรถได้เสย ปาตัวนี้นองเลยบุมีบุมีหาเลยเด้อคำวมา,วนนาวนแนะนเลยเด้อบบนี้เนาะอาจารผู้ใดแบบอ่าสัญญาณหายนี่มหาจารย์อาจารย์ถวยทองเลยเด้อจาจานตังะเได้ช่เาละ่ะอ <c oughs> จา,อา,า,จา,อารย์ถอยทองกาว่าอาจารย์ถวหายได้ได้คือการพอเพิ่นกระืือถวยไเออถ้วยาต้องหาจารเลยเนาะโดยบุ้ีบวงว่ะถึงได้ไหานนํงน้องเท้าอยางไรบวง

ปิดไว้ล้วสายเปิดเปิดเปิดให้เบิ่งดูยนะยากเบิ่งสีมือสวยทองเลย้าสายสวยทองได้ปะเปิดเปิดแ่บอเดียวได้ปะเดทัเ้ยยังไลอเออมันเป็นกล้องพี่น้องไเอ้จบนนั้นหรอเอยเบิ่งแท้วันนี้ โอหลินแล้วนะอ้ออาตัวได้เชยสายเราเกิเื่อเอ้ได้เชยพี่น้องเลยข้าวสาลีข้าวสาลีนำเข้าจากเอคือว่ามันเป็นกล้องของเราเ้อะพี่น้องเลยลายแบบสีเนาะโอ้าวสามาสาพีเรื่องผิวพรรณอ๋ได้เชยน่ทองตีทองอ่นนี่เกงกะอันนี้อ่าถือว่าได้น้ององตีทองอะพี่น้องเลย คือว่าเ้าจ้างคนนี่มันสิวเซิรประมาณเท่าไรตั้งนี่หกสิบเนี่ยแหละว่าหาหกสิพันก็ได้เนาะเป็นยี่ข่าวแสนหนึ่งพี่น,อาานอ้องเลยถือว่าน้องเตยทองในีคุม้มลายพี่น้องเนียน้องดาซื้ออันนี้ยังน่าองุ่นในคนคูด่เดียวเ <c oughs> ก่งได้เลยอาถือว่าได้เบิ่งหนังน้งนนองเตยทองนาาเงนี่ยหมดแรงเนาะ <c oughs> มือ้อาาาามึนแต่ว่าเราทำมดาพี่น้องเลยเก่งๆกฮะ ใคนเป็นคนถึงเนี่ตั้การเลื่อนลงหลาเลยบ่ได้นะน้องหลาเป็นคนแบบจาอยากใจหอนแน่ใครบุร้ายคนถึงเลยครับโดยคราวนั้นไม่โดนเลยแหละแป๊บเดียวเนาะคุณตั้งเขาบอกบ่ได้โดนพี่น้องตัดไม้่อยบางนึงนี่ไปเผือไปว่ากับเขาบ่ลแหลดเล่นหน่อยมามาถึงได้แหละตัวเดี๋ยวองหลาขวบโตไปขุ่นกันเ้อเบิ่งทั้งขุ่นก้อนโอ้ไปเบิ่งอ่าแสงเขื่อทองก่อนพี่น้องเลย ่นกำลังตัก้ายบาทนี่เริ่มผสมปูนแล้วบ่ทางนี้ผสมปูนเทเลยเนาะเทกันเปื้อนเทกันเพือน้ยฮะเรานกุ้ง เริ <peach noise> ่มแร้วพี่น้องเลยต้มปูนเทแ่นกันเฟื่อนไหวบานกูแหละมือวันอาทิตย์กูแหละออกไปออกไปได้มาจอบนึงน่ะเด็นาออกไปเดน้นอาไปละบบดีดาไปพอลแบบะ Tìm lắm, chị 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 lắm, chị

หินมีเจะสบหินสามสบอยบอเนาะว่ยหินบอมีอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาเลย่่ะเาเขเึ้นว่อยู่ที่เลเก็้่ไหเ๊เาขึ้นว่าจิ๊กเก็ตถึงจ๊เก็่ใคอ cắt hè thì cả sắc bẹ cụ chúng mình mất đoa gì chúng chắc song cụ kéo mày cả đấy kéo mày à cái gì này hè đi này đó cả thọc à chúng mất này là cả Bắp, bắp Hả? Thì thương hiểu bay Thấy nóng mới hiểu vô? Bắp bò Ồ Thằng à, này đấy đào đấy Chấp cái này đấy nó Người tặng sau Nhìn lịch sinh xong lúc xong lúc, xong lúc. nhiều không Từ trình nhiều เาตระมาันตักเ้นี่น้องแลหาเ้นฮะหาเซนว่าด้วหาเซนเจ็ดสบสี่เจ็ดสิองอืมเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสองคืออายุเนาะวันไหนก็หาเส้นับเลยบบัอ่เรียบรอยพี่น้องเอยเดี๋ยวน้องหลานจะขอตัวคิวปูนเพินก่อนเนาะจะได้แจังหน่อยพี่น้องเอย ้ใช่โอเคให้ผมพี่น้องเนาะบัน,นี้ก็ได,เเด,เเด้เรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องเลยเนี่ยพี่น้องเราเชียร์ฮัลโล่บงกอนอ่าเรียบร้อยบันให้พี่น้องเนาะเดี๋ยวเทกันเพื่อนคนเราเชื่อมกับแล้วพี่น้องเลยพักเรียกพักง,งานบันเนี่ยโอ้คักคักพี่น้องเลยงามลายเนาะ อ่ะเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องเดียวหานลังหลาสิไปเปื่อทำไถทั้งคอกรพี่น้องเลยว่าเพิ่นแจวเงินให้ลูกน้องบ่มาหนิเนาะ่าเพราะว่าทอดงานบุญแล้วพี่น้องเลยเนาะอมาบุญบุญองพรรษาได้ทั้งพ่อจะแจกเงินอันให้ลูกน้องบ่โอ้ให้ลูกน้องอยู่เนาะอหาเพิ่นไปรอเหรียบ่เดี๋ยวน้องหลาขออนุญาตเด้อพี่น้องเลยดีไหมพ่อกัน หายตั้งคอเบิ่งเบิ่งบินแต่ละคนก่อนพี่น้องเไยว่าได้จากวันจากวันเนาะทดอ่าทางบอพรผมมีทุ่นใเทุนใดพี่น้องแต่ละคนนี่ยหายตั้งคอเบิ่งขี้ไรเบิ่งก่อนเด้อเนาะเอาบอพรก่อนหายบอพรก่อนด้วยบอพรก่อนบอพรไหนจากวันเพิ่นบอพรเจ็ดแสนถือบ่เจ็ดแสน เจมุกจิกนจะซดนาโดยในส่วนี้กว่ากน้อครับมีผู้เบิกกินไปน้าันก็มีพี่น้องเล้าเป็นเป็นแปดแสนแต่เจ้าจะเอาเซนหนึ่งไม่ไหวเจ็ดแสนเด้อเขามาหับเงินเด้อบ่แหลเด้อมีหลุดเงนั่นเด้อเจ้าเด้อเจดใจอลเจ็ดนน้องเล่เาปเอาเลยเลยแหลได้ลเป็นเอาเเกี่ยวเข่า้โ่กัต้นนี้ก็ลาดไปนยะชเ Okay, à, Chia à, bà à, nó phái cập lúc vô yam vô yam. Những xong xem nó ào bỏ lẹ luôn ào xong xem xong xem xong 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 กินเบีย์ไปเที่ยวไปเที่ยวมาไปกินเบียะไปเี่ยวไปเที่ยวบุญสงเงือไปเที่ยวบุญวงเงิอเออจะแส้นองดาวน่ะสามสนโอเคไปทองเรื่องนั่นละดาวใส่ทองวาใสทองว่าใส่ทองว่ว่วนพอจากแสนจากใดนะได้เอาเมื่อกี้อหมันเหรอเอาให้เพื่นแนจากแสนจากใดมีอัน

เจ้าบบเงินเอาเลยเนาะโอ้ยหนึ่งเสีอก่อนแท่หนึ่งเสีอก่อนเนื้อหากามน้ำแล้วพี่ต้องเลยคฮ่าเอาเลยพี่ต้องทายสีตาลเพิ่นบัตรเนาะตาลทายสีตาลเพิ่นที่ม่นได้อยู่พี่ต้องเลยเงินสองล้านเอาไปสี่แสนยังล้านหรือยังล้านหกหรือหกเงินสองล้านป้าได้หลายกงูสุดยอดพี่ต้องเลยเมื่อเนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่ให้ป้าให้ลุงหนึเด้อหาเที่ยวแล้วเนาะ กายป้ายลุ้มน้ำแบ่งให้่นซื้อน้ำนั่นแหละยั <m> งไผ่มาหนี่นับนับเป็นคะแนนเ,นเดอ้อจะได้าครบ <c ười> เบิกไปก่อนแล้วอันเท่าไรสี่แสนบอสี่แสน <c ười> สี่แสนโอเ เรียบร้โอเคไปไหนเลือใบเดียวได้จ้ะมันมือมือคุณเค่อยเลือใบดีเมาแล้วพี่น้องเลยทรายยังิ่นนะงเลือเจ็ดแสนหลเือเจ็ดแนมันหลังจโอ้ยเลือเจ็ดแสนพวน่ะอ่าต้องก็ไม่ได้ละไ่ได้น้อยเด้อ่แลเด้อเฮาิ่นกินคมือกันคยได้น้อยคนเดียวตอนปลายเราก็เบื่อเลยโอเคขอบใจหลยๆมนนี แนวเงินเนาะโอเคเดี๋ยวรอ่น้องินเริ่มเลงเริ่มตูดเนาะเดี๋ยวน้องหล่าฮะใครบอกว่าโอ้ยน้องหล่าก็ได้แล้วน้องกันนห้โอ้ยน้องหล่าโอ้ก็จะได้ลายจากคอเรียกเรื่องมาเลยเนาะโอ้ยเงินชงเชนนะเลยเจ้าดักโอ้พับปีนกะเวียดจ้าส่งเชนกับเจ็ดเชนเนาะกาเปลีนก็เอาแล้วน้องหล่าก็ได้เดี๋ยวโอเคพี่น้องเลยเดี๋ยวน้องหล่าก่อตัวลาไปก่อนเด้อพ่อพี่น้องเนาะไปพบปะกันที่ไหนพี่น้องเลย สำหรับคลิมนี้ก็ต้องเสียหลาไปแล้วพี่น้องเลยเนาะโดยสบายดีพ่อแพี่น้องกันเด้อสุขคูสุขคนพี่น้องเลยเดี๋ยวต้องหลากใจขอตัวหาหน้ามันนี้พี่น้องเลยกับบ้านมาบนี้เนาะโดยสบายดี